สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์มุบาร็อก มะมา
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาความกรุณาปราณีใจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธา ที่กำลังรับชมและรับฟังรายการทุกท่าน อัลฮัมดุลิลละห์ ชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่วันนี้พระองค์นั้นได้ให้เรามีชีวิต มีลมหายใจสามารถที่จะประกอบคุณงามความดี สามารถที่จะทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ อัลฮัมดุลิลละห์ ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่วันนี้พระองค์นั้น ได้ให้เรา กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงของการเรียนรู้ในช่วงของการศึกษาทำความเข้าใจเรื่องราวของอัลอิสลาม สิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องทราบ นั่นก็คือ การเรียนการศึกษานะครับเรื่องราวของอัลอิสลามนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับพวกเรา เป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องพยายาม เพิ่มพูนตักตวงนะครับทำความเข้าใจให้ได้มากที่สุด เพื่อการปฏิบัติอามันที่ถูกต้องการปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างถูกต้อง ซึ่งในวันนี้นั้น สิ่งที่ผมจะนำเสนอพี่น้องก็คือเกี่ยวข้องกับดุอานะครับใน ชีวิตประจำวันของเรา บทอัซการบทรำลึก นะครับคำกล่าว ที่มาจากสุนนะห์แบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเราได้เรียนได้ศึกษาไปนะครับในหลายๆตัวบทดุอาด้วยกัน สิ่งหนึ่งก็คือ มันเป็นทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราทั้งสิ้น ดุอา ก่อนรับประทานอาหารหลังรับประทานอาหาร ขึ้นยานพาหนะ เมื่อฝนตกเมื่อฟ้าร้อง ดุอายามเช้าดุอายามเย็น นะครับ แล้วก็ดุอาอื่นๆอีก หลากหลายดุอาด้วยกันที่เราได้เรียนได้รับฟังได้ทำความเข้าใจนะครับได้ศึกษาเกี่ยวกับความประเสริฐของแต่ละตัวบทดุอา ซึ่งทุกๆตัวบทดุอานั้นมาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ได้กล่าวเอาไว้ได้สั่งใช้กับบรรดาซอฮาบะห์ ได้ กระทำให้บรรดาซอฮาบะห์ได้เห็นและได้มาเล่าให้พวกเราได้ฟัง ซึ่งในดุอาวันนี้นั้น นะครับเป็นดุอาที่ เกี่ยวข้องกับ มัสยิดนะครับเกี่ยวข้องกับมัสยิด ซึ่งในตัวบทนะครับหัวข้อในหนังสือได้บอกว่าบาบูมายะกูลุฟิลมัสยิด สิ่งที่เรานั้นจะทำการกล่าวในขณะที่เราอยู่ในมัสยิด ยุสตะฮับบุลอิกซารูฟีฮิมินซิกริลลาฮิตะอาลาวัตตัสบีฮิวัตตะฮลีลีวัตตะฮมีดี วัตตักบีรีวะฆอยริฮามินัลอัซการ เป็นสิ่งที่ส่งเสริมนะครับให้กระทำนะครับอัลอิกซาร์กระทำ เยอะๆกระทำมากๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับอะไรนะครับก็คือการ รำลึก ถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในขณะที่เราอยู่ในมัสยิด ซิกรุลลอฮ์ วัตตัสบีฮ์ การกล่าวตัสบีฮ์กล่าวซุบฮานัลลอฮ์ นะครับ วัตตะฮลีล การกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ นะครับ วัตตะฮมีด การสรรเสริญกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ นะครับวัตตักบีร การกล่าวอัลลอฮุอักบัรกล่าวตักบีร ให้กระทำสิ่งต่างๆเหล่านี้กล่าว ตักบีรกล่าวตะฮลีลกล่าวตะฮมีดกล่าวตัสบีฮ์ ให้กระทำมากๆในขณะที่เรานั้นอยู่ในมัสยิด วะฆอยริฮามินัลอัซการและบทรำลึกอื่นๆที่ทำให้เรานั้นได้รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราสามารถที่จะอ่านในมัสยิด วะยุสตะฮับบุลอิกซารูมินกิรออะติลกุรอาน และเช่นเดียวกันในมัสยิด นะครับเมื่อเราเข้าไปอยู่ไปพำนักไปนั่ง อยู่ในมัสยิดแล้ว นะครับ เราจะไม่นั่งอยู่เฉยๆให้เรา ทำการอ่านอัลกุรอานกิรออะตุลกุรอาน หยิบอัลกุรอานขึ้นมา อ่านในซูเราะห์ที่เรา อ่านได้ นะครับ ซูเราะห์ไหนที่เราอ่านเป็นประจำอยู่แล้ว อ่านได้นะครับ หรือซูเราะห์ไหนที่เราท่องจำ นำมาอ่าน กิรออะตุลกุรอานในมัสยิด นะครับ วะมินัลมุสตะฮับบิฟีฮิกิรออะตุหะดีซีรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะอิลมิลฟิกฮิวะซาอิริลอุลูมิชชะรอียะห์ และเป็นสิ่งที่ส่งเสริมเช่นเดียวกันนะครับให้กระทำในขณะที่เราอยู่ในมัสยิด นะ นอกเหนือจากสิ่งที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นให้กับท่านพี่น้อง นะครับก็คือการอ่าน การเรียน การศึกษาทำความเข้าใจ หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในขณะที่เราอยู่ในมัสยิด นะครับ หากใครได้มีโอกาสนะครับไปที่ นครมักกะห์นครมะดีนะห์นะครับในมัสยิดเนี่ย จะมีการเรียน การศึกษาการทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเกิดขึ้นในมัสยิด วะอิลมิลฟิกฮิวะซาอิริลอุลูมิชชะรอียะห์รวมไปถึงการเรียน วิชาฟิกห์ วิชาอื่นๆที่เป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับศาสนา เราสามารถมาเรียนมาอ่าน นะครับหรือส่งเสริมให้ทำในมัสยิด เช่นเดียวกันครับในนครมัสยิดนะครับนครมักกะห์แล้วก็มัสยิดนบาวีนะครับนครมะดีนะห์เนี่ยจะเห็นการเรียนการสอนนะครับไม่ว่าจะอัลกุรอานหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับหรือวิชาอื่นๆ ที่เป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับศาสนาเนี่ยเกิดขึ้นในมัสยิด นะครับเกิดขึ้นในมัสยิด นะครับ โดย นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่ผมได้นำเสนอท่านพี่น้องนั้นเนี่ย เป็นสิ่งที่ เราควรที่จะปฏิบัติ เป็นสิ่งที่เรานั้นควรที่ จะปฏิบัติ นะครับตัวหะดีษบทหนึ่งนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกนะครับว่าเป็นหะดีษที่รายงานจากท่านบูรอยดะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ กอละกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินนะมาบุนิยติลมะซาญิดุลิมาบุนิยัตละฮู แท้จริง บรรดา มัสยิดต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในพื้นแผ่นดินเนี่ย ได้ถูกสร้างขึ้นมาโดยมีจุดประสงค์ของมัน ลิมาบุนิยัตละฮูมีเป้าหมาย มีจุดประสงค์ ที่มัสยิดเกิดขึ้นเนี่ยมีเป้าหมายมี สิ่งที่เขาเรียกว่ามักซอด นะหรือสิ่งที่เป็นจุดประสงค์ของการสร้างมัสยิดคืออะไร นะ บรรดาอุลามะอธิบายยะนีอันนัลมัสาญิดะอินนะมาบุนิยัตลิศศอลาตีแน่นอนแล้วครับลำดับแรกเลยมัสยิดคือถูกสถานที่ที่ถูกสร้างขึ้นมาสำหรับการละหมาด ลิศศอลาห์ นะ สำหรับการละหมาด วะซิกริลลาฮิวะติลาวะติลกุรอาน การรำลึกถึงอัลลอฮฺตะอาลานั่นคือจุดประสงค์ของมัสยิด นะมีเป้าหมายวะกิรออะติลวะติลาวะติลกุรอานการอ่าน พระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน นะครับลาลิตติจารตีวัลบัยอีวะฆอยริซาลิกะมินอุมูริดดุนยา บรรดาอุลามะอธิบายนะครับว่ามัสยิดลาลิตติจาระ มัสยิดไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาสำหรับการค้าขาย การค้าขายจะต้องไม่เกิดขึ้นในมัสยิด วัลบัยอีวะฆอยริซาลิกะมินอุมูริดดุนยา และเช่นเดียวกันมัสยิดก็ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมา สำหรับอุมูรดุนยา สิ่งที่เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้อง กับดุนยา เรื่องราวของดุนยาต้องอยู่นอกมัสยิด การคุยการพูดคุยการทำ สิ่งต่างๆที่เป็น เรื่องราวของดุนยาเนี่ย ทิ้งเอาไว้ด้านนอก เมื่อไหร่ก็ตามที่เราก้าวเท้าเข้ามาในมัสยิด ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นต้องเป็น สิ่งที่เรื่องของอาคิเราะห์ ละหมาด อ่านอัลกุรอาน รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ การ เรียนการสอน เรื่องราวของศาสนา เกิดขึ้นในมัสยิด นะนั่นหมายความว่าเราต้องให้ความสำคัญนะครับกับ คำว่ามัสยิดนะครับในส่วนตรงนี้ ซึ่งในสมัยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น นะ ซึ่งหะดีษบทนี้นะครับถูกเล่าโดยท่าน ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งที่ชื่อว่าท่านอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละลิลอารอบียิลลซีบาลาฟิลมัสยิด มี ชาวนะครับมีชายคนหนึ่งนะครับอาราบีก็คือชายชนบท นะอยู่ไกลอยู่ใน ไกลออกไปจากตัวเมืองนะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กล่าวกับคนคนนั้นเนื่องด้วยจากว่าคนคนนั้นเนี่ย มา ปัสสาวะนะครับในมัสยิด นะในสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวกับชายคนนั้นว่าอินนะฮาซิฮิลมัสาญิดะลาตัศลุฮุลิชัยอินมินฮาซัลบาวลีวะลัลกอดริ แท้จริงบรรดามัสยิดต่างๆสถานที่ที่เป็นมัสยิดทั้งหมดนะครับ ไม่เหมาะสมที่ท่านจะมาทำอย่างนี้ นะครับสิ่งอื่นๆสิ่งต่างๆที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีสิ่งสกปรกนะครับไม่ควรที่จะเกิดขึ้นในมัสยิด อินนามาฮิยะลิซิกริลลาฮิตะอาลาวัสศอลาติวะกิรออะติลกุรอาน แท้จริงการ ในมัสยิดนั้นเนี่ย ต้องเกิดขึ้นก็คือเหมาะสำหรับสถานที่เป็นสถานที่ที่สำหรับการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการละหมาดวะกิรออะติลกุรอานและการอ่านอัลกุรอาน นะดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่า ในมัสยิดเนี่ย พอเข้าไปแล้วจะไม่มีการ พูดคุย หรือทำการเสวนาปรึกษาหารือนะครับในสิ่งที่เป็นเรื่องราวของดุนยาไม่ควรอย่างยิ่ง นะครับควรที่จะเป็นในส่วนของเรื่องราวของอาคิเราะห์สิ่งที่เกี่ยวข้องกับศาสนาสิ่งที่เกี่ยวเป็นอุมูริดดีน ต้องให้เกิดขึ้นเนี่ย คือเมื่อเราเข้าก้าวเท้าเข้าไปในมัสยิดนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราเรียนแล้วนะครับก้าวเท้าขวาเข้ามัสยิดพร้อมกับอ่านดุอาและเมื่อเราออกจากมัสยิดนั่นแหละครับเพิ่ง จะเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถที่จะพูดคุยนะปรึกษาหารือเรื่องราวอุมูรดุนยาทั้งหมดนะครับในส่วนตรงนี้สิ่งนี้นั้นก็อยากจะย้ำเตือนนะครับกับท่านพี่น้อง อีกหนึ่งอาดาบนะครับที่ เราควรที่จะทำนะครับนั่นก็คือ เมื่อเราได้ เข้าไปนะครับในมัสยิดเนี่ย เข้าไปแล้วนะครับ ก่อนที่เรานั้นจะทำการ นั่ง ลงในมัสยิดเนี่ยนะครับ ให้เรานั้น เป็นสิ่งที่ส่งเสริมนะครับเป็นสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับบอกให้เรานั้น ทำการละหมาด2 รอกอัต ที่เราเรียกว่าสุนนะตะฮิยะตุลมัสยิดนะศอละห์ตะฮิยะตุลมัสยิดการละหมาดตะฮิยัตก็คือการ เขาเรียกว่าแรกเริ่มนะครับในที่ขณะที่เรานั้นได้เข้าไปในมัสยิดและหลังจากนั้น วะยัมบะกีลิลจาลิซิฟิลมัสยิดอัยยันวียัลอิอติกาฟ ฟะอินนะฮูยะซิฮุอินดะนาวะลาลัมยัมกุซอิลลาละฮซะตัน หลังจากนั้นเนี่ย หลังจากที่เราได้ เดินนั่งแล้วนะครับละหมาดสุนนะห์ตะฮิยะตุลมัสยิดเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เราทำการ เนียด หรือตั้งเจตนาตั้งใจนะครับ ในการ อิอติกาฟ เนียดอิอติกาฟในมัสยิดฟะอินนะฮูยะซิฮุอินดะนา นะครับตามทัศนะของมัซฮับอิหม่ามชาฟิอีเนี่ย ถึงแม้ว่าวะลาลัมยัมกุสอิลลาละฮซะตันถึงแม้จะไปอยู่ในมัสยิดเพียง ชั่วขณะ ชั่วไม่นาน นะครับ5นาที10นาที20นาทีครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมง แล้วเราก็ออกเสร็จ นะครับแล้วก็ออกนะไปละหมาดนั่งรอละหมาดเนี่ย เราสามารถที่จะทำการเนียดอิอติกาฟได้ นะครับ นะ บัลก็ ดังนั้นเนี่ย ให้เรา ทำการเนียตอิอ์ติกาฟ นะครับ หรือสำหรับบางคนนะครับยะซิฮุอิอ์ติกาฟุมันดะคลัลมัสยิดะมารันวะลัมยัมกุซ ฟะยัมบะกีลิลมารีอัยฎอนอัยยัลวียัลอิอ์ติกาฟะ ลิตุฮัศลฟะฎีละตุฮุอินดะฮาซัล กออิลวัลอัฟฎอลอัยยะกิฟะละฮซะตันซุมมะยะมุร นะ สำหรับบางคนนะครับ ที่อาจจะเดินผ่าน นะ ในหนังสือบอกมารก็คือคนที่เดินผ่านโดยที่ไม่ได้หยุดนะเดิน ผ่านมัสยิดไปนะครับ ก็สามารถเนียตอิอ์ติกาฟได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่อย่างไรก็ตามอัลอัฟฎอลอัยยะกิฟะละฮซะตันซุมมะยะมุร อัฟฎอลก็คือการที่เข้าไปในมัสยิดแล้วนะครับให้อยู่ นะอยู่ในนั้น หยุดอยู่ในนั้นจะนั่งจะยืนนะครับชั่วขณะ สักครู่หนึ่งนะครับและเนียตอิอ์ติกาฟซึ่งอินชาอัลลอฮ์เราก็จะได้ นะครับภาคผลบุญในส่วนนี้ไปด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับพี่น้องในมัสยิด อย่างที่เราได้ฟังไป เป็นสถานที่ ที่เราต้องให้ความสำคัญ ให้ความสำคัญโดย การละหมาด การอ่านอัลกุรอาน การรำลึกซิกรุลลอฮ์นะครับรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอ่านดุอาต่างๆหรือ อ่านหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศึกษาเล่าเรียนนะครับสิ่งที่เป็นเรื่องราวของศาสนาในมัสยิดให้เกิดขึ้นสิ่งที่เป็นเรื่องราวของศาสนาทั้งสิ้นนะครับอุมูรุดุนยาสิ่งต่างๆที่เป็นเรื่องราวของดุนยานะการค้าขายการใช้จ่ายการอะไรต่างๆนะครับทั้งหมดที่เป็นเรื่องราวของดุนยา ปล่อยเอาไว้ด้านนอกมัสยิดนะครับปล่อยเอาไว้ด้านนอกของมัสยิดและเรานั้นเนี่ยมาให้ความสำคัญในส่วนตรงนี้นะและอย่าลืมนะครับดุอาที่เราได้เรียนไปก่อนหน้านี้ก็คือดุอาก่อนเข้ามัสยิดนะครับแล้วก็ดุอาออกจากมัสยิดเมื่อเรานั้นเนี่ยต้องการที่จะ ออกจากมัสยิดนะครับ ฝากพี่น้องนะครับได้ติดตามตอนต่อๆไปนะครับว่าจะมีดุอาบทใดที่เรานั้นจะมาเรียนไปพร้อมๆกันที่มาจากสุนนะห์ของท่านนบีที่มาจากหะดีษของท่านนบีเรื่องราวของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นว่าจะเป็นดุอาบทใดฝากพี่น้องติดตามได้ในตอนต่อไป วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุบาร็อก มะมา
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี 034-1-14779-6 ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน